เรื่องนี้ไปดูคนไข้กับการเตรียมพร้อมที่พร้อมสุดๆ
กับผมร้อยตำรวจเอกจำเนียร พุทธเคงรองสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจนครบาลสามเสนนายหนึ่งนะครับไปปรึกษาหมอนะครับเป็นปวดที่รักแร้ครับ
คุณหมอกำลังตรวจคนไข้ครับมีอาการเป็นฝีที่รักแร้มาครับ
เดี๋ยวหมอดูหน่อยครับ โอ้โห ฝีขนาดนี้ต้องผ่าแล้วครับ พยาบาล ทำความสะอาดและโกนขนให้เรียบร้อยนะครับ
ค่ะคุณหมอ ถอดกางเกงค่ะ
ฮะเฮ้ยเฮ้ยถอดทำไม
ไม่ทาแล้วค่ะ ถอดกางเกงเดี๋ยวจะทำความสะอาดแล้วโกนขนให้เรียบร้อยตามหมอสั่งค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมันคนละขนกันเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวบอกเขาเร็วขนรักแร้ไม่ใช่ขนที่ต้องถอดกางเกงเอ้ยมันไม่ใช่ขนนั้นเอ้ยอ๋อแล้วเอาโกนแล้วโกนแล้วโกนแล้วเฮ้ยโกนผิดผิดก็ดำเนินไปจนกระทั่ง
เดี๋ยวยกแขนนะครับ
หมอมา
โอ้โห ไหนบอกพยาบาลไปโกนขน ไม่เห็นโกนเลย
ยังอยู่ครบเลยตกใจดิเต็มเต็มเลยบอกหมอไปมันโกนผิดที่
โกนแล้วครับ
โกนอะไรเนี่ย ยังคึบอยู่เลยเนี่ย
โกนแล้วจริงๆครับ
โกนที่ไหน
โกนที่นี่ครับ
เฮ้ย เฮ้ย โกนอะไรเนี่ย
โล่งเลยโอ้ยไม่ต้องเล่าเอาก็ได้ไม่ต้องฉกให้ดูขนาดนี้หรอกโอ้ยตายตกใจทั้งประเทศแล้วเนี่ย แกโกนผิดที่
โอ้ยทำตกใจ นี่มันอะไรทำตกใจ
เฮ้ย เฮ้ย
มันคืออะไรยังไงเป็นไปได้ไงทำตกใจจริงๆ
โกนอะไรเนี่ย
บอกบอกพยาบาลมาให้โกนขนออกนะครับโกนขนออกก่อนจะผ่าให้พยาบาลไม่ตั้งใจฟังฟังไม่ดีครับก็เข้าใจว่าเป็นขนข้างล่างครับก็เลย ก็เลยโกนโกนหมดเลยนะครับคนไข้ก็งงๆเหมือนกันหมอก็จะผ่าครับไม่เห็นโกนเลยคนไข้บอกว่าโกนแล้วครับข้างล่างหมอให้โกนรักแร้แต่ว่าพยาบาลเข้าใจผิดโกนข้างล่าง
งานนี้สงสารคุณหมอเนอะว่าไหม
ขอขอบคุณร้อยตำรวจเอกจำเนียรพื้นดอนเข่งรองสารวัตรป้องกันปราบปรามสน.สามเสนเจ้าของเรื่อง ให้โกนขนรักแร้